เป็นผีกูให้ได้ กับเพื่อนมึงอีกคนหนึ่ง เพื่อนมึงโชคดี
มึงอยู่ไหนวะ
ที่มีไอ้คนแก่ผมขาว มาช่วยไว้ ไม่งั้นมึง ตายแน่ๆ
มึงออกมามึงอย่ามัวแต่แพม
กูจำลักษณะมึง หน้าตามึงแล้ว
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค Jungle Two นะครับ ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะ ไปเดินตามหาสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ก็นาผมบอกมานะครับทุกคน ก็เป็นสมุนไพรหายากเลยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็มาเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับก็มันก็อยู่เนี่ยไม่ได้ไกลมากเลยนะทุกคน แต่ว่าใช้เวลาเดินแค่พักเดียวนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็เดินทางมา คนเดียวนะครับทุกคน ก็ไม่ได้พาใครมานะครับ ก็ผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปดูไอ้สมิงที่ผมขังไว้เลยนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ มันเนี่ยก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะ แต่ว่าจุดที่ผมขังไว้เนี่ย ก็คือจุดที่มันหลบตาของพวกพวกมันนะก็ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็ได้ ลายคาถาไว้แล้วนะครับมันก็พวกของมันเนี่ยไม่สามารถเจอนะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ท่านอาจารย์เนี่ยบอกผมมาอย่างนี้นะครับทุกคน ก็เนี่ยแล้วผมก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ไปรอดูนะครับว่าวันเนี้ยผมอ่ะจะเจอสมุนไพรหายากหรือเปล่า ก็เป็นสมุนไพรที่แบบ ช่วยใน เรื่องหลายอย่างเลยนะทุกคนสรรพคุณของเขานี่ดีมากเลยนะครับ ก็ไปรอชมนะครับว่ามันจะเป็นสมุนไพรอะไรนะครับทุกคน ครับทุกคน ก็ ตอนผมมาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับทุกคน ผมก็เพิ่งจะว่างนะครับ ผมก็รีบเข้ามา ในป่าเลยนะครับทุกคน ก็ได้ยินน้ามา ได้ยินน้าบอกมาว่า ได้สมุนไพรมาตัวหนึ่งนะ แต่ว่า <coughs> เขาบอกว่าหายากหน่อยนะครับก็น้าเนี่ยให้ผมมาหาดูนะครับ ก็เขตที่น้าเจอก็จะเป็นเขตข้างบนนี้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าน้าบอกว่ามันจะหายากหน่อยนะครับ แต่ว่าน้าบอกว่ามีนะครับทุกคน ก็ผมก็รีบเดินทางมาเลยนะครับ แต่ว่าก็เย็นแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังพอมองเห็นนะครับ แล้วผมก็เอากับ เอาไฟฉายมาด้วยนะครับทุกคน ก็ถ้าเดินป่าช่วงนี้ก็ต้องระวัง พวกงูด้วยนะครับทุกคน ก็ งูเนี่ย <coughs> ช่วงนี้ ไม่รู้ว่า มันวางไข่หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคนผมเนี่ยเจอบ่อยนะ เพราะช่วงผมเข้าป่ามานะครับ ก็เราก็จะตามหากันต่อเลยนะครับ ผมเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะทุกคนว่าเป็นสมุนไพร ตัวไหนนะก็หนาผมบอกมาแล้วนะครับแต่ผมเนี่ย จำชื่อไม่ได้นะทุกคน ก็น้าบอกมาว่าสรรพคุณของเขาเนี่ย เยอะมากเลยนะครับทุกคน ก็ช่วงนี้นะครับทุกคน อะไรที่เป็น เงินเนี่ยผมก็จะ หานะ <coughs> ก็ผมเอาหมดนะครับ อะไรที่เป็นเงินนะครับทุกคน ก็ ดูเหมือนว่าต้องเดินไปอีกพักหนึ่งนะทุกคนก็น่าจะต้อง ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันอาจจะ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะทุกคน ก็ผมเนี่ยไม่ได้เข้าป่ามาป่าเนี่ยเป็นเวลานานมากเลยนะครับทุกคน ก็ป่าเขตนี้นะ เหมือนผมได้ยินเสียงคน กำลังท่องอะไรบางอย่างเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่า <coughs> ผมได้ยิน แว่วๆนะ เหมือนมันลอยมากับลมนะทุกคน ก็ผมไม่ได้อำนะครับ ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า มันก็ไม่ได้ไกลมากไงครับทุกคนผมก็มาได้นะ ก็นาบอกมาว่ามันชอบอยู่ตาม ที่มีหินด้วยนะครับทุกคน ป่าเขตนี้ก็ ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านมากเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ว่าก็ พอสมควรนะครับ <coughs> ก็เดินก็เหนื่อยเลยนะครับทุกคน ผมก็จะหาดูของแปลก <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเจอตัวไหนขายได้เนี่ยผมก็จะ ลองเอามาขายดูนะทุกคน ก็ถ้าเจอกับสมิงไอ้โจรสมิงพวกนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะรับมือยังไงนะทุกคน มันก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ถ้าผมเจอเนี่ยผมก็จะพยายามหลีกนะ แต่ว่า ถ้าแบบมันเจอผมเนี่ย ผมก็ต้องรีบหนีเลยนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยไม่สามารถสู้มันได้นะ เพราะพวกมันเนี่ยโหดเลยนะครับ ก็เขตนี้ก็จะ หินเยอะเลยนะครับ ผมว่าก็น่าจะอยู่ บริเวณเขตนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะลองเดินดูนะ ว่าจะเจอ สมุนไพรที่ผมตามหาหรือเปล่า อืม ก็ผมก็จะ พยายาม ไม่ส่งเสียงดังนะทุกคน ก็พวกมันเนี่ย อาจจะอยู่เขต บริเวณนี้ก็ได้นะทุกคน ก็เหมือนบริเวณนี้จะไม่มีนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยจะเดินไป ข้างหน้าดูนะครับเผื่อจะไปเจอ อยู่ข้างหน้านะทุกคน ก็เสียงเพลงของชาวบ้านเนี่ย ดังมากเลยนะทุกคนดังยังได้ยินในป่าเลยนะ เฮ้ย
ไอ้เด็กข่าวคนนี้
ใครวะ วิ่งทุกคน
กูอีกแล้ว
ไอหมอผีนี่วะ
กูจะฆ่ามึง กูจะเอาผีที่กูเลี้ยง ไปตามล่ามึง เออ เออ
ไอหมอผีนี่วะทุกคน
เออ
นี่ที่เพื่อนจริงผมเคยเจอนี่วะ
ไม่มีใครมาช่วยมึงแล้วก็ มึงตาย เออ เฮ้ย เออ
ผมว่าชัวร์นะทุกคน
เออ
แต่ว่าผมจะรีบจัดการมันเลยนะ
ไม่มีคนมาช่วย กูสาวล่างใหม่มาแล้วเชียว ยังจะเสียท่าให้กับมึงอีก เออ เออ
ผมจะพา
แกผมขาวนั่นเป็นใครวะ เฮ้ย ช่วยมัน มันอยากจะตายหรือไงวะ ฮะ
เดี๋ยวผมจะ
เออ
รอดูสถานการณ์นะ
เออ
ว่า มันจะบ่นอะไรบ้าง ว่าผมจะรีบอ่อนลงไปนะ ผมต้องเบาๆหมดนะทุกคน
อืม มึง
ผมดูอาการมันรอแรงมากเลยนะทุกคน
เล่นไว้สักกูแย่เลย เออ ไอ้ห่านี่ มึง อย่าให้กูเจอโลกหน้านะมึง เออ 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 โอ้
เฮ้ย คนคน มันไปไหนไม่ได้แล้วนะคน
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
กูไม่บอก แต่กูรู้ว่ามึงคือใคร
มึงอยากจะตายหรือไงวะ
มึงทำได้มึงก็เอาดิวะ สภาพมึงรอแรงขนาดนี้
มึงไม่โดนไอ้พวกนั้น ง่ายๆหรอก มึงตายแน่ หรือว่า
มึงยัง
มึงเป็นพวกเดียวกับมัน
ผมไม่บอกมึงหรอก ไอ้หมอผี มึงใช่ไหมที่ชอบไล่ล่าผู้ที่มีวิชาอาคมอ่ะ กูได้ยินมาจากเพื่อนคิง
เอา งั้นมึงก็เป็นพวกเดียวกันด้วย รู้แต่ มึงน่าจะได้วิชาเดียวกับมันมาด้วยใช่ไหม
กูไม่บอกมึงหรอก ไม่ต้องลอกถามกู เฮ้ย คน เฮ้ย
โอ้ย มึง คิดว่าจะทำอะไรกูได้เหรอ ถ้ากู ไม่โดนเพื่อนมึงเล่นซะก่อน มึงจะเป็นศพรายแรก ที่กูจะเอาไปเป็นผี มึง อีกคนหนึ่งที่มีวิชาเดียวกับมัน กูจะเอามึง มาเป็นผีกูให้ได้ กับเพื่อนมึงอีกคนหนึ่ง เพื่อนมึงโชคดี
มึงอยู่ไหนวะ
ที่มีไอ้คนแก่ผมขาว มาช่วยไว้ ไม่งั้นมึง ตายแน่ๆ
มึงออกมามึงอย่ามัวแต่แพม
กูจำลักษณะมึงหน้าตามึงแล้ว มึงเข้าป่า มึงกับเพื่อนมึง โดนกูเล่นงานแน่
มึงอยู่ไหน
วันนี้ กูจะปล่อยมึงไปก่อนไอ้เด็กหนุ่ม
เฮ้ย
ไว้เจอกัน
ผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วไอ้คนเนี้ยนะทุกคน เป็นอย่างที่เพื่อนผมบอกจริงๆด้วยนะครับ มันมาเจ็บอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็เป็นจุดที่บังตาได้ดีมากเลยนะ พอทำไม่มามุมนี้ก็ แทบจะไม่รู้เลยนะทุกคนว่ามีคนเนี่ย หลบอยู่ตรงนี้นะ ดูดิ แต่ว่ามันรอดไปได้นะทุกคน ผม ผมรีบเดินทางกลับบ้านก่อนนะเจ้า ผมค่อยมาหาสมุนไพรนะแต่ว่า ผมเนี่ยต้องรีบกลับแล้วไปบอกเพื่อนด้วยนะว่ามันเนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะทุกคน แต่เขาไม่ได้ไกล มากนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน พอสมุนไพรเดี๋ยวผมค่อยมาหาวันหลังนะก็ผมต้องรีบกลับก่อนนะดูว่าดูเหมือนว่ามันเนี่ย ยังจะไม่ตายนะทุกคน ครับทุกคน เดี๋ยวเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมต้องรีบเดินเลยนะทุกคน โอ้มันเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ